โอ้ย แม่นหยังเนี่ย
ใส่
พุ้นน่ะ เต็มดังอ้ายยะ
ใส่เบิ่งดู ลงไปยกเบิ่งเนี่ยป้า
มา เต็มดังอ้ายยะเลยว่ะลุง
ยกเบิ่ง ยกเบิ่ง ปาด มันก็สิได้หลายแท้ป้า เต็มดังเนี่ย ยกขึ้นมา โอ้โห ปาด
เต็มดังอ้ายยะ
เที่ยวเบิ่งนะป้า เที่ยวเบิ่ง มันเป็นหยังไงหั่นน่ะ มันคือสิได้หลายแท้ มันคือสิหมานแท้ ฝนตกมื้อคืนเนี่ยพี่น้อง มายามต่งพี่น้อง มายามต่ง เต็มดังอาญาเลย เอ้ย หมานแท้เด้อมื้อนี้วะ หมานแล้ว หมานแล้วป้า หมานแล้ว หมานแล้ว มาพี่น้อง บักหอยพี่น้อง แก้พี่ได้บ่พัน แก้พี่ แก้พี่ ใส่กระวิงดิ เอา เอา บักหอยพี่น้อง บักหอย ไม่ บักหอยเต็มดังเลยพี่น้อง ว่าแม่นปลา ที่แท้แม่นบักหอย โอ้ เอาทีละครึ่งนะป้า ยกบ่ขึ้นเนี่ย โอ้ ระเบิง ยกขึ้นมึงดูป้า
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ พี่น้อง บักหอยเต็มต่งเลย มีแต่บักหอยแนวเดียว อ้อยต้อย เออ บ่มีหยังเลยวะ โอ้ เอาเพชรจังไหนล่ะป้าบัดน่ะ ฮะ ตัวน้อยๆ แท้ ฮะ เรียกเอาตัวน้อยใหญ่ตัว
ตุ่มเขากระเทินมาตัวไม่ได้หรอก ข้านแกะ
เออ มันหน่วยน้อยโพด มันหน่วยมันใหญ่ มันต้องหน่วยใหญ่ๆ ตัวตี
เอาอีกรอบสอง
เออ มีแต่หอยแนวเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้ย บักหอยเต็มโต่งเลย บ่มีแนวอื่นเลยพี่น้องๆ
บักหอยล้วน
บักหอยล้วนๆ ว่าเถอะ ปลาก็บ่มี โอ้ มีปลาเข็งอยู่ ปลาเข็งอยู่ โอ้